นะคะทุกคน คือแบบ ค่ะก็คือคนเยอะมาก วันนี้คิดว่าไทยเราจะ สามารถเอาชนะเขาได้ไหมเพราะว่าได้ข่าวว่า เขาเก่งมากเลยนะใช่ไหม
สุรินามมาจากทีมในยุโรปทั้งนั้นเลย ก็น่าจะเป็นงานหนักอะครับ คิดว่ายันเสมอได้ก็โอเคแล้ว แต่ถ้าชนะสักหนึ่งศูนย์สองหนึ่งก็ดีครับ
อ๋อค่ะ คิดว่าไงคะ
อ๋อโอ้เล่นเล่นในบ้านผมหวังชนะอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องชนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กำลังเข้าประตูนะคะ ดูกัน ค่ะเราก็จะพากันไปจุดคัดกรองก่อน
แต่จริงๆน่าจะมีคนบอกก่อน
ซึ่ง ใช่
ว่าให้เราไปตรงนู้นก่อน
ก็คือเดินมาเข้าแล้วแบบเดินไปเดินมาทุกคนปะเราไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก Let's go
ตอนแรกจะนั่งข้างบนแล้วมันวางรถเข็นได้
ค่ะทุกคนกิ่งนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story นะคะทุกคนก็วันนี้พามาดูบอลทีมชาติไทยนะคะพบกับซูรินามอ่ะฮะ ก็ทีมเขาแบบได้ข่าวว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับทีมชาติไทยวันนี้จะรับมือได้หรือไม่ เหนื่อย <laughs> ร้อนมากเพิ่งมาเปิดคลิปที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะ มาถึงนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะ ไปกัน นี่นะคะทุกคนก็คือแบบ ปังอ่ะ ไอ้ยังมาต่อแถวซื้อน้ำนะคะ ซื้อน้ำให้พี่พี่ กองเชียร์คือสุดค่ะ ทีมชาติไทยอ่ะยอมยอมยอม ต้องชนะแล้วแหละวันเนี้ยกำลังใจดีมาก ตลาด
หลายรอบแล้วเด้
เฮ้ย
ไม่เรียก คือป๊าป๊ามันออกเสียงแบบง่ายมาก
งบกระเป๋าสตางค์ของคุณ รัตนาเข้า วี ไอ พี ฝั่ง
ทำไมไม่มีหน้าขึ้นอ่ะ ในกล้องมองเอา ว้าว ว่ะ อุ้ย อะไรนะคะทุกคนทดเวลาครึ่งแรกนะคะสามนาที เสียงกองเชียร์แบบดังมากแบบสุดๆเลย นี่นี่นี่โทรโทรโทร
ขนตา
อันนี้
อันนี้เป็นเบอร์เก่าเบอร์เก่าเบอร์สิบสาม
แล้วถ้าเบอร์ใหม่อ่ะ
เบอร์สิบห้าไง
ศูนย์หกสอง หยอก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  ครึ่งแรกแล้วนะคะทุกคน
Thailand one สุรินาม nil หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
หนึ่งศูนย์ครับ
ทีมชาติไทยหนึ่งทีมชาติสุรินามศูนย์
นี่นะคะทุกคนก็คือพาตอนนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่ง วิลลี่เหรอ
สองหน้า
วิลลี่เหรอ
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม คัดค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนบอลก็จบไปที่ครึ่งแรกแล้วนะ
Action แกแถวแก
ตอนนี้นะคะทุกคนฟุตบอลนะคะ ก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะคะด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์จากพี่โดมปรินผารานะคะ เดี๋ยวจะครึ่งหลังนะคะ พี่บอกว่าถ้าไม่ยิงเดี๋ยวยิงเอง
บ้าไม่พูด
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ได้พูดไม่ได้พูด โอเคค่ะเจอกันเดี๋ยวไปดูนักบอลนักบอลนักบอล บอมบอลกับบอมไงบอลกับบอมไงมันก็เข้ากันโอเคเดี๋ยวไปดูนักบอลบอมกันค่ะ ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะคะ เดี๋ยวนะมัน
Substitution for Suriname. Player number fifteen, Brandon,
เริ่มแล้วนะคะทุกคนครึ่งหลังนะคะ
replaced by player number twelve, Mianti Abena. Player number twenty.
อุ้ย สุดยอด มุ้งแบนน่วมแล้วค่ะ ฟิลิปวิ่งไวมากเจ็บเลย เฮ้ย จบเกมแล้วนะคะทุกค
Ladies and gentlemen, the final score is Thailand one, Suriname nil.
น
หมดเวลาชาติไทยหนึ่งทีมชาติสุรินามศูนย์
โอ้
สุรินามสุรินาม
นี่ค่ะคือแบบ คนมาเยอะมากนะคะ นี่ แบบเยอะไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้นะคะทุกคนฟุตบอลก็จบไปแล้วนะคะด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะคะ ไทยพบกับซูรินามนี่
มาโน่
นะคะ ทุกคนฟุตบอลก็จบไปแล้วนะคะ
ชนะด้วย
ก็ใช่ค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะ สั้นๆ ง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมาก ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เข้าใจไหมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมผู้กองสั่งแล้วนะ เข้าใจไหมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย
อยากเล่น
เออ
ถ้าไม่กดไลค์กดแชร์นะ ฉันจะฟ้องพี่โนด
พี่โน่แล้วหนึ่งคืออะไรอะตั้งแต่พี่ต้นเนี่ย เข้าใจไหมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย